ดีค่ะ มีแว่นแบบหลากหลายมากค่ะ
อืมมีแบบชอบแบบไหนบ้างไหมแบบกันแดดหรือว่าแว่นสายตาอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเป็นกันแดดค่ะ
เออ
ใช่ แต่แว่นสายตาบางอันก็คือแบบเข้ากับทรงหน้า
เออ
ใช่
แสดงว่ามีหลายอย่างที่อยากได้เลยใช่ไหม
มีหลายอัน ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อยสำหรับคอลเลคชันใหม่ของ Tom Ford
ค่ะ ก็ฝากคอลเลคชันใหม่ของ Tom Ford ด้วยนะคะ รับรองว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอน มีหลากหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ
อ่ามาอัปเดตผลงานหน่อยล่าสุดก็เพิ่งจบไปเนาะ
ใช่ ดุจอัปสรค่ะ
ดูกับสอหลายคนก็ประทับใจคุณพลอยมากน่ารักมากเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ดีมากค่ะ แบบว่าไม่คิดว่าคนจะแบบไปไหนแล้วก็เรียกว่าคุณพลอย คุณพลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบหายเหนื่อย
อืม
ใช
เป็นเพราะว่าใน
่
character คุณพลอยนี่แบบว่ามันแบบเหมือนพลิกเราด้วยส่วนหนึ่งป่ะเพราะว่าเป็นสาวสวยเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติจะได้รับแต่ character ที่เป็นแบบซนๆ แก่นๆ แล้วก็แบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอโตได้รับเป็นคุณพลอยเนี่ย ก็รู้สึกว่าเป็น character ที่โตขึ้น
อืม
มีอะไรที่แบบเหมือนเราต้องรับความความเป็นหม่อมอะเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าก็แบบว่าโผล่มาทุกครั้งคือพี่เพชรจะต้องกลัวตลอดเวลา
ใช่ เป็นคนดุ เป็นแบบสายดุเลยในเรื่อง ทุกคนจะต้องกลัว
เออเรียก เรียกได้ว่าคุณพลอยก็คือเล็กแต่พริกขี้หนูมากเลยนะเพราะว่าปราบผู้ชายในเรื่องอยู่หมัด
สุดๆปราบทุกคนค่ะ
เออ เออโดยเฉพาะพี่มีนเป็นไงทำร่วมงานกับ
ดีมากค่ะ มีนเป็นคนที่แบบว่าเข้าด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นตัวเองด้วยกันทั้งคู่แบบไม่ได้มีเส้นแบ่งหรือว่าไม่ได้มีแบบความเกรงกับกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมช่วงถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตอนถ่ายเหรอคะจำได้ว่าของกินอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากค่ะ แบบว่ากองพี่จ๋าคือของกินแบบอิ่มหนำสุดๆ แล้วก็เอิ่มด้วยความที่ตัวละครแต่ละตัววัยใกล้ๆกันหมด ก็เลยจะมีความแบบเล่นกัน มีความซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อคุณพลอยต้องเจอกับห้าสิ่งห้าลิงดีกว่าเป็นยังไง
ฮาลิงฮาลิง ก็เหมือนจับปูใส่กระด้งค่ะ ก็คือทุกคนจะมีความซน
อืม
บางทีคนนี้อยู่ทางนี้ บางทีคนนี้อยู่ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบหนูก็เหนื่อยแทนพี่ๆทีมงานเหมือนกัน
<laughs> อ่ะถามเลยสิในเรื่องเราได้เล่นเป็นน้องของพีกองทัพนะถ้าเราเลือกได้เราอยากเป็นน้องใครในห้าลิงนั้น
พี่พีค่ะ ห้าลิงเหรอคะ หนูอยากเป็นทุกคนเลยค่ะ
<laughs>
ใช่ เพราะว่าเอิ่มแต่ละคนเนี่ยมี character ต่างกันมาก แล้วเราอยากแบบเป็นน้องเล็กอยู่แล้ว
อื
ใช
ม
่
อ่ามาถึงผลงานอื่นบ้างช่วงนี้เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้เหรอคะ ก็ส่วนมากจะเป็นใน part ของแบบ TikTok ไอ จี อะไรประมาณเนี้ยค่ะ YouTube แล้วก็มีเรื่องน่านฟ้าชลาลัยต่อค่ะ
อืม
ที่ on ต่อกันเลย
ใช่ก็ก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่ character ของน่านฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ต่างจากคุณพลอยแบบลิบลับเลยค่ะ แบบตัวของแก้มที่อยู่ในน่านฟ้าเนี่ยจะมีความจน <laughs> สู้ชีวิต แล้วก็ทุกอย่างคือต้องทำด้วยตัวเองหมดเลย ไม่ได้มีใครมา support ไม่ได้มีพี่มา support ไม่ได้มีครอบครัวมา support
เรื่องนี้เรียกว่ามันแบบดราม่าสุด
ใช่ ดราม่ามากๆด้วยตัวของแก้มเองนี่ก็คือ เรายังคิดเลยว่า มีคนที่ต้องเจออะไรแบบเนี้ยหนักๆในชีวิตขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างคุณพลอยก็เรียกได้ว่าเทียบแล้วก็จะเป็นแบบความสดใสความสว่างอันนี้จะแบบค่อนข้างหม่นหม่น
ใช่ค่อนข้างหม่นๆแล้วก็ บทของแก้มเนี่ยจะมีอะไรให้ทุกคนแบบน่าติดตาม ด้วย
เวลา energy ที่เราถ่ายมันแบบหมดปะกลับบ้านไปแล้วแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
นอนแผ่ เรียกว่านอนแผ่บนเตียงแล้วก็ ถ้าไม่อาบน้ำได้ <laughs> ก็ไม่อยากอาบแล้วเพราะเหนื่อยมาก
ขนาดนั้นเลย
ใช
แล้วแล้วเรามีวิธียังไงในการแบบออกจากตัวละครเพราะว่ามันก็แบบมีความดราม่าอยู่
่ หนูก็หลับค่ะแล้วก็กิน แล้วก็แบบบางทีก็ไปเจอเพื่อนเพื่อให้แบบมันหลุดจากสิ่งที่เราต้องคิดต้อง keep character ไว้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้ออกไปได้ประมาณสอง อี พี แล้วใช่ไหมคะสองสามสาม อี พี ประมาณนั้น
หนึ่งหนึ่ง อีพีค่ะใช่
อ่าหนึ่งอี พี อ่าเป็นยังไงบ้างแบบกระแส
โอ้ กระแสดีมากค่ะด้วยความที่ทุกคนจะเห็นเราในบทคุณพลอยมาก่อน แล้วพอมาเจอแก้มเนี่ยทุกคนก็จะแบบอุ๊ยแบบเปลี่ยน character ไปเลยเพราะว่า character ไม่เหมือนกันเลยอะค่ะ
อืม
ใช่กระแสตอบรับดีมากขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยค่ะ
เป็นไงแบบในไอจงไอจีอะไรเงี้ยแฟนๆแบบมีแบบอะไรบ้างไหม
ใช่ ก็ยังมีแบบเหมือน feel คุณพลอยไปเปลี่ยนเป็นคุณแก้มอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ทันอะแบบว่า
เพราะว่ามันเพิ่งแบบสองอาทิตย์แล้วมันก็มาจันทร์อังคารต่อเลย
ใช่ใช่ ใช่ก็ยังมีคนเรียกคุณพลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะทำไมแล้วในปัจจุบันเราจะได้เห็นคุณพลอยด้วยไหม
เห็นค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้ติ๊ต๊ะว่าฝากให้แฟนๆคอยเป็นกำลังใจให้ทาง เอ่อตัวคุณพลอยแล้วก็
พลอยคุณแก้ม
แก้วด้วยใช่
ค่ะก็ อ่าสำหรับคุณพลอยนะคะทุกคนยัง สามารถเจอคุณพลอยได้อยู่นะคะในพรชีวันค่ะแล้วก็ ฝากตัวคุณแก้มด้วยนะคะในน่านฟ้าชลาลัยรับรองว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ